พาไปเก็บผักพี่น้อง พาไปเก็บผัก พาไปเบิ่งสวนหน่อย สวนหน่อยยายต้อย อันนี้หัวอันนั้นไหม หัวเขาเอิ้นหัวหยัง หัวกะหล่ำโค หัวนั่นไหม กะหล่ำที่มันเป็นหัว หัวก็ยังหัวโคระบีไหมพี่น้อง อันนี้ อันแรดิชพี่น้อง แรดิชบ่ได้เอาออกแปะ ซุมนี้เอาออกแปะ แต่ว่ายังบ่ทันได้เอาไปลง เพราะว่าต้องถอนซุมเก่าขึ้นซะก่อน มันบักเกิน เป็นปุ่มเลยพี่น้อง แล้วบอก เป็นปุ่มเลย พุ้นน่ะ เห็นบ่ บักเขือ บักเขือเทศ มันบ่ทันได้สุก ดก ดกเด้อพี่น้อง มันดกพุ้นน่ะ ดก เห็นบ่ ดก ดก อันนี้ผักอันนั้นไหม ผักเคลพี่น้อง ผักเคล ทางในน่ะเป็นสลัดจ้า บ่มีหม่องปลูกแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นผักกาดหิน ผักเขียวปี ผักเขียวปี บ้านเฮาเอิ้นผักเขียวปี นำเหนืออันนี้นี่ <laughs> พี่น้องละเบิ่ง เสียให้เบิ่งเด้อ หน่วยมันตั้งแต่ข้อแรกเลย เห็นบ่ เห็นบ่ หน่วยมัน หน่วยมันนี่ตั้งแต่ข้อแรกเลย ขึ้นมาพี่ เห็นบ่ มีทุกข้อ มีทุกข้อเลย เด็ดถิ่ม ยายต้อยเด็ดถิ่ม มันซ้อนขึ้นมาข้อละสามหน่วยสี่หน่วยจังซี้ นี่เห็นบ่ เดี๋ยวเสียเบิ่ง นี่เห็นบ่ มันสิซ้อนกันขึ้นมา ยายต้อยบ่เอา ยายต้อยเอาข้อละหน่วยพอ ยายต้อยเคยเป็นสาวสวนแตงมาก่อนนะจ๊ะ เห็นบ่ มันสิย้อนสอนได้จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ย้อนแสง ย้อนแสง อันนี้ก็บักพริก นี่กำลังสิเป็นดอกปิจิ เห็นบ่ มันกำลังสิเป็นดอกพี่น้อง นั่น <coughs> อันนี้บ่ทันได้เป็น อันนี้คะน้า แต่ว่ามีบักแรดิชอยู่ทางใต้พี่น้อง มีบักแรดิชอยู่ทางใต้ ซุมนี้ตัดไปกินแล้ว อันนี้ผักอีตู่มาเฮาก็ขึ้นพี่น้องนี่ เฮาก็กล้าผักอีตู่ กล้าไปหลายเทื่อแล้วมันตาย มันบ่ขึ้นพี่น้องนี่ มันเฮาก็ขึ้นมานี่ รอบนี้ อันนี้ก็บักถั่ว บักถั่วก็กำลังสิเป็น ผักซุมอื่นน่ะกินไปจนสิเบิดแล้วพี่น้อง นี่เห็นบ่ สลัดไหม งามงาม ยายต้อยตัดเห็นห้อยปะนี่ นี่ ยายต้อยตัดไปกินแล้ว ตัดตั้งแต่มันบ่ทันได้ใหญ่ส่ำนี่เลย ยายต้อยพาตัด กินกับตำบักหุ่ง ไปกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง ผักกาดเด็ดไปนึ่งใส่ปลากินแล้ว หลายรอบแล้ว ตัดสู่หมู่กินก็หลายรอบแล้ว อันนี้ผักเคลพี่น้อง ผักเคล บ่ ยายต้อยมักสิตัด ยายต้อยบ่ตัดไอ้นั่นมัน สิตัดเอา สิตะกิ่งมันแหม กัดเอาแต่นี่มันนี่ไปกิน สิเอาแต่อัน มันสิเอาแต่ นี่ เอาแต่แบบนี้ นี่ เอาแต่ใบมันสิไปกิน ยายต้อยเลาะเอาสิ แต่สิไปกิน ว่ามันมีประโยชน์ บางคนเพิ่นจะไปปั่นกิน ยายต้อย ยายต้อยเอาแต่จั่งซี้ไป ลิเอาแบบนี้เลยพี่น้อง นี่ มันคือมันๆ มันๆ มันๆ เป็นมันๆ มันคืออันผักคะน้าพี่น้อง อันนี้อันในบักเขือ จื่อได้บ่ ยายต้อยเอาเสียบไม้ไว้ตั้งแต่สมัยยายต้อยกินบักเขือเฮ็ดคลิปใหม่ๆ พี่น้อง ตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วมั้ง คิดว่ามันสิบ่เกิด เบิ่งดู คิดว่ามันสิบ่เกิดพี่น้อง แล้วมันห้อยๆ ถิ่มไว้ซื่อตะกี้ อันเป็นอันกระบะนี่เป็นหมากแรดิชพี่น้อง นี่ กระบะนี่เป็นหมากแรดิช นี่เห็นบ่นี่ต้นหมากแรดิช เก่ายังๆ อยู่ บัดนี้ยายต้อยเอามาห้อยถิ่มไว้ นึกว่ามันสิบ่เกิดแหม สัตว์ทั้งนี้ขึ้นซะจนว่า เบิ่งดูนะ เบิดซุเม็ดเลย เกิดขึ้นเบิดซุเม็ดเลย บักเขือคืนพลอยแหม บักเขือคืนพลอย บักเขือคืนเปาะแหม ทั้งในเบิ่ง หกหก <laughs> แต่ว่าก็หกของกินล่ะ บักถั่ว บักถั่วอันนี้สีม่วง อันนี้สีเขียว ผักกาดรุ่นแรกๆ เลยนั่น บ่ได้ตัด เห็นบ่มันเป็นดอก นั่น รุ่นแรกเลย ยายต้อยบ่ตัดกิน มันนั่น ต้นน้อยต้นหยังมันก็เกิดมา ข้างในพุ้นก็บักถั่วพี่น้อง ข้างในพุ้นก็ไอ้มุมๆ ซอกๆ พุ้นก็ไอ้สลัด สลัดพี่น้อง อันนี้ก็หมากแรดิชนี่ ของก็มันแปะใหม่จ้า แปะไว้ แปะไว้ซื่อดอกพี่น้อง แล้วก็สิ มันบ่มีหม่อง มีเท่านี้ล่ะ แต่ส่ำนี้ก็กินบ่เบิดดอก กินบ่เบิดพี่น้อง ไปเก็บเอาหมากแรดิชเฮาตั้งแต่ล่าง เก็บหมากแรดิชทั้งตาราง เห็นบ่ อันนี้ก็อัน ผักชี ผักหอมป้อมมาละ คะน้า เบิ่ง ผักสะระแหน่ ยายต้อยตัดไปสู่ ไปแจกหมู่ ห้อยๆ ยายต้อยตัด เห็นบ่ ไปแจกหมู่ มื้อวันเสาร์ก็สิตัดเองนี่ ตัดไปแจกหมู่เพิ่น มันงามพี่น้องเอ้ย งาม กระเทียมป่าเป็นหมากแล้วนี่ เห็นบ่ เป็นหมากโลนเต็ม พุ่นดอกไม้ยายต้อยงามบ่ พาไปเบิ่ง งามบ่ พาชมสวนนี่สิได้กินข้าวง่ายบ่ข่อย เห็นบ่พี่น้อง งามบ่ ซื้อมาแต่ต้นน้อยๆ พุ่นน่ะ มันงามคักหลาย สะออน มันถืกฝุ่นขี้ไก่ มันผุว่าซั่น มาดูสีมันแหม สียายต้อยมักคัก มักคักอีหลี มานั่งชมอยู่เมื่อใดก็ได้ เห็นบ่ โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว เห็นบ่พี่น้อง สวยงามบ่ งาม งามคัก เห็นบ่ งามคักบ่ บัดนี้มาเบิ่งตัวอันนี้มากิน มากินอันนั้นยายต้อย สิเคลียร์มันหนีก่อน บ่ นี่ มาบักหลายหนึ่ง มันสิมา มันมากิน กินจนเบิดแล้วนี่ กินจนอันนั้นเบิดแล้ว ยายต้อยเสียบมันเถอะมัน โอ้ย กูบ่อยาก มันหลายหลาย มันมากินต้นอันนี้ยายต้อย หว่านถิ่มไว้สิพี่น้อง มันมัก แมงอันนี้มักผักไทย มันกิน เอาอันเกลือมาโรยไว้ เกลือมาโรยไว้ เกลือมาโรย ผักหอมป้อม หอมป้อม ยายต้อยเฮ็ด เอานั่นตีไว้พี่น้อง มันฮ้อน เปิด เปิดผ้าม่านกั้ง นี่ เปิดผ้าม่านกั้ง คันบ่เห็นสีลมสิพัดมันหนีจ้า พี่น้อง เห็นปะ อันนี้ผักกาดเฮียนฝรั่งเด้นี่พี่น้อง นี่ผักกาดเฮียนฝรั่ง ได้เด็ดยอดมันออกไป มันแตก หลีเอาใบมันไปกินเห็นปะ พลอยอวบขนาดเลย อวบ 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 พลอย พลอย มันสิเป็นดอก ต้อยเด็ดก่อน เด็ดให้มันแตกก่อน <coughs> บอกพี่น้อง พลอย พลอย พี่ผักกาด ผักกาดนี่ตัดไปกินหลายรอบแล้วพี่น้อง หลายรอบแล้ว ผักกาดนี่ ถ้าเก็บไปเฮียนยายเฟิร์นมื้อวันเสาร์ ไปเฮียนยายเจมื้อวันเสาร์ ผักคะน้ากำลังสิงามแล้วบ่ พุ้นนะ ต้นมัน มันถือกันนะ ทั้งใต้แม่นผักชีพี่น้อง ผักชีลาว มันอัน นั่น เห็นบ่ แรดิช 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 สิเอาออก แล้วบัดนี้ก็สิเอาซุมอันนั้นมันมา โอ้ย มันยังกินมันบ่นี่ เบิ่งว่าเนี่ย ใส่ไป มันยังกินมันบ่นี่พี่น้อง แล้ววะ เป็นลายๆ ไหม จ่งไว้อัน ถ้าไปสู่ยายเจกินนำวันเสาร์ พอ ซุมนั้นไว้ถ้าเอาไปสู่ยายเจกิน เจ้าของกินซะนี่สามหัวกะบ่เบิดดอก โอเคพี่น้อง นั่นนี่สิเป็นผักรวมพี่น้อง อันนี้ก็ผักเคล อันนี้ก็ผักคะน้า อันนี้ก็ผักกาดหินฝรั่ง กวางตุ้งแน่ สลัดแน่ เห็นบ่ ยายต้อยเพาะใส่กระถาง อันนี้อันหว่าน เห็นบ่ หอมป้อมกำลังขึ้นบักหลายนี่ หลาย บัดทีนี้อันสลัดนี่เอามาแปะพี่น้อง แต่ว่าผักกาดหินนี่ มันเป็นหนานเก่าแหมพี่น้อง เป็นหนานเก่า ผักกาดหินมันเหี่ยลงนี่ พอมารื้อ เฮามารื้อ มาทำความสะอาด มาเฮ็ดนั่นใหม่นี่ใหม่ มันขึ้นมาอีกพุ้นน่ะ บ่ได้หว่านเด้ ผักกาดหินนี่บ่ได้หว่านพี่น้อง มื้อนี้ไคแน่ บ่แห้ง เพราะว่าฝนตก ซุมื้อมันแห้งได้หดน้ำ กินบ่เบิดพี่น้อง ซ้ำเนี่ย กินบ่เบิด ไล่แจกหมู่พุ้น โอเค ไป เก็บผักได้ผักแล้วเฮา พี่น้อง สวนผักน้อยนะ เห็นบ่ ซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดแล้ว ไป กินพี่น้อง พ้อกันหม่องกินตำบักหุ่งเฮา